بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอสันติความเมตตาปราณีและความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงประสบแด่พี่น้องผู้ติดตามรับชมรายการบ้านคนดีที่รักทุกท่านครับ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับเรามาร่วมกันรังสรรค์ร่วมกันสร้างสรรค์บ้านของเราชุมชนของเราให้เป็นบ้านเป็นชุมชนที่ มีแต่คนดี เพิ่มสัดส่วนคนดีให้กับบ้านให้กับชุมชนให้กับสังคมของเรานะครับเรามา ร่วมกันสร้างสิ่งเหล่านี้นะครับ เราได้พูดคุยกันนะครับว่าทิศทางของการเป็นคนดีเนี่ย นะครับ เราจะต้อง เสริมสร้างช่วยกันสร้างช่วยกันทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงใช้ นั่นแหละคือการเป็นคนดีที่แท้จริง นะครับ การเป็นคนดีในสายตาของมนุษย์เนี่ยยังไม่ได้ การันตีนะครับว่าจะเป็นคนดีของอัลลอฮ์ นะครับ แต่การเป็นคนดีของอัลลอฮ์เนี่ยเราพอจะการันตีได้ว่าเขาคนคนนั้นย่อมจะต้องเป็นคนดีของมนุษย์ด้วย นะครับดังนั้นเรามาศึกษาเรียนรู้ คำสอนคำสั่งของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ช่วงนี้เรากำลังพูดคุยในเรื่องของ อัลฟาลาห์ความสำเร็จชัยชนะนะครับ สาเหตุประการถัดมานะครับต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วเนี่ย นะครับ อิลติซามุลฮิสบะห์อะลันนาสนะครับ การที่ เราพยายามเสียสละ ทุ่มเทเพื่อการ ใช้ ให้เกิดความดีงามและหักห้ามจากความชั่วอันนี้ถือเป็นการฮิสบะห์อย่างหนึ่งนะครับซึ่งในโลกอาหรับโดยเฉพาะยิ่งในประเทศซาอุดีอาระเบียเนี่ยเขามีหน่วยงานที่เกี่ยวกับว่าอัลฮิสบะห์ ซึ่งหน่วยงานเนี่ยจะเป็นหน่วยงานที่คอยสอดส่องดูแลว่า ความเลวร้ายความชั่วช้าอะไรในสังคมก็จะพยายามเข้าไปสกัดกั้นยับยั้ง นะครับในขณะเดียวกันความดีงามเนี่ยก็พยายามสนับสนุนส่งเสริมให้ความดีงามนี้ก่อเกิดขึ้นอย่างมากมาย จะไม่ปล่อยให้สิ่งเลวร้ายเนี่ยลอยนวลอยู่ในสังคมและก็สนับสนุนส่งเสริมความดีงามเนี่ยให้ เข้มแข็งให้แกร่งแล้วก็เบ่งบานมากยิ่งขึ้นนี่คือบทบาทหน้าที่ของอัลฮิสบะห์ ซึ่งเรื่องนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในอัลกุรอานพี่น้องครับเวลาเราอ่านอัลกุรอานเจอคำว่ายะมุรูดบิลมะรูฟิวะยันฮานะอานิลมุนกัรแปลว่า พวกเขาใช้ให้ทำความดีและหักห้ามจากความชั่วนี่คือบทบาทหรือภาระงานของคำว่าที่นักวิชาการเรียกว่าอัลฮิสบะห์ นะครับอัลฮิสบะห์เราขออนุญาตใช้คำว่าการ กำชับให้ทำความดีและห้ามจากความชั่ว ตรงนี้สาเหตุประการนี้นั่นก็คือการที่เราพยายามมีความพยายามยืนหยัดอยู่กับการยืนหยัดใช้ให้ผู้คนทั้งหลายทำดีและยืนหยัดห้ามความชั่วไม่ให้เกิดขึ้นในสังคมนี่เป็นสาเหตุหนึ่งที่จะทำให้ คนผู้นั้นเนี่ยได้รับอัลฟาลาห์ได้รับความสำเร็จ ดังนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ถ้าเราอยากที่จะให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จ นะคนในสังคมคนในครอบครัวของเราญาติพี่น้องของเราเนี่ยได้รับอัลฟาลาห์เราก็จงช่วยกันนะครับช่วยกันยะมูรูนบิลมาอารูฟ สั่งใช้กำชับให้ทำความดีแล้วก็ยันเฮานะอานิลมุนกัรพยายามห้ามสกัดกั้นจากความชั่วจากสิ่งเลวร้ายทั้งหลายนะครับมาดูนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับเราในอัลกุรอานนะครับในซูเราะห์อาลอิมรอนอายะที่104นะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม วัลตะกุมมินกุมอุมมะตุยะดะอูนอิลัลค็อยริวะยะมูรูนบิลมะอรูฟวะยันเฮานะอานิลมุน กัร วะอุลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูน ครับ และจงให้มีขึ้นในหมู่พวกท่าน กลุ่มชนหนึ่งประชาชาติหนึ่ง นะครับ และจงให้มีประชาชาติหนึ่งขึ้นในหมู่พวกท่าน ซึ่ง พวกเขา จะเรียกร้องเชิญชวนสู่ความดี ใช้ให้ทำความดีมีคุณธรรม และพวกเขาก็จะหักห้ามยับยั้งจากความชั่วสิ่งเลวร้าย และพวกเขาเหล่านั้นก็คือผู้ที่ประสบความสำเร็จผู้ที่ได้รับชัยชนะ จากอายะนี้เข้าใจได้ไม่ยากเลยนะครับว่า ความพยายามที่จะเรียกร้องสู่ความดี ความพยายามที่พยายามหมั่นใช้กระตุ้นสนับสนุนให้ผู้คนทำความดีและก็พยายามหักห้ามสกัดกั้นยับยั้งความชั่วเนี่ย เป็นสาเหตุสำคัญประการหนึ่งที่จะทำให้เขาคนผู้นั้นเนี่ยได้รับความสำเร็จได้รับอัลฟาลาห์ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ด้วยเหตุนี้กระมังที่เราพบว่าคนบางคนเนี่ยพยายามที่จะมีส่วนร่วมในเรื่องนี้ แม้ว่า เขาต้องควักกระเป๋าก็ตามเห็นไหมครับ เขาพยายามที่จะ เรียกร้องผู้คนสู่ความดีงามถึงแม้ว่าไม่มีใครให้ค่าตอบแทนแก่เขา ไม่มีใครมา สรรเสริญเยินยอชื่นชมเขา แต่เขาก็ไม่ย่อท้อที่จะทำงานอย่างนี้ อัลลอฮฺ หวังเหลือเกินนะครับว่าอัลมุฟลิฮูนนะเขาน่าจะมีส่วนตรงนี้แปลว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับดังนั้นมาเถอะครับเราพยายามเห็นความดีงามที่เกิดขึ้น ช่วยสนับสนุนครับ อย่าสกัดกั้นอย่ายับยั้ง อย่าไป ขวางทางเขา สิ่งที่เป็นความดีงามเราช่วยเอื้ออำนวย ช่วยสนับสนุนให้ความดีงามเนี่ยก่อเกิดขึ้นโดยง่าย ส่วนซีกความชั่วล่ะอย่าปล่อยให้ความชั่วเกิดขึ้นง่ายๆอย่าปล่อยให้ ความชั่วนี่เบ่งบานแพร่หลายในสังคม อย่าปล่อยให้ความชั่วร้ายความเลวร้ายนี่ลอยนวลอยู่ในสังคมช่วยกันสกัดกั้นยับยั้งนะครับ มั่นใจนะครับว่าคนที่มีความพยายามอย่างนี้ อัลลอฮ์จะตอบแทนให้เขาอย่างมากมายเลยทีเดียวอัลลอฮ์รับรองยืนยันในอัลกุรอานซูเราะห์อาลอิมรอนอายะห์ที่104นะครับว่าอุลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูนเขาเหล่านั้นคือผู้ที่ประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะ นะครับ ประการถัดมานะครับอันญิฮาดฟีซะบีลิลลาห์ การเสียสละ ทุ่มเทในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ว่าจะเป็นการเสียสละด้วยชีวิตหรือด้วยทรัพย์สินหรือด้วยทั้งสองอย่างเลย นะครับซึ่งถ้าทำด้วยทั้งสองอย่างนี่สุดยอดนะครับเยี่ยมยอดถ้าเราเสียสละทั้งสองอย่างเลยเนี่ยอันนี้ค่อนข้างจะตรงประเด็นกับที่อัลกุรอานกับที่อัลลอฮ์ได้บอกไว้เลยนะครับพี่น้อง มาดูกันนะครับว่าอัลลอฮ์บอกกับพวกเราอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมลากินิรรอซูลวัลลซีนอามานูมะอะฮูญาฮะดูบิอัมวาลิฮิมวะอันฟุซิฮิม วะอุลาอิกะละฮุมุลค็อยรอตุวะอุลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูน แต่ถ้าว่า รอซูล และ บรรดาผู้ที่อีหม่านศรัทธาพร้อมกับเขา เขาเหล่านั้นต่างก็เสียสละทุ่มเทด้วยทรัพย์สินญิฮาดมุญาฮะดะห์ด้วยทรัพย์สินของพวกเขาและด้วยชีวิตด้วยเรือนร่างของพวกเขา เห็นไหมครับเสียสละญิฮาดด้วยทรัพย์สิน ทุ่มเทเสียสละ ต่อสู้ด้วยทรัพย์สินและก็ด้วยเรือนร่าง อัลลอฮ์บอกไว้เลยนะครับว่า และพวกเขา และเขาเหล่านั้น จะได้รับอัลค็อยรอตความดีงามอย่างหลากหลายอย่างมากมายตรงนี้อัลลอฮ์พูดด้วยสำนวนพหูพจน์นะครับพี่น้องค็อยรอตแปลว่าความดีงามหลากหลาย หลายอย่างด้วยกันที่เป็นความดีงาม นะครับอัลลอฮฺอักบัรเราทุกวันนี้ได้รับความดีเพียงประการหนึ่งเราก็ดีใจยังบอกไม่ถูกแล้วเราก็ภูมิอกภูมิใจแล้วแต่นี่อัลลอฮ์จะมอบให้เขาเนี่ยไม่ใช่อย่างเดียวนะ ความดีงามหลายอย่างหลากหลายด้วยกัน และที่สำคัญอย่างยิ่งและพวกเขาเหล่านั้นคือผู้ที่ประสบความสำเร็จผู้ที่ได้รับชัยชนะ อัลลอฮฺอักบัรครับพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ก็ถือว่าเป็น มีความสำคัญนะครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งการเสียสละในหนทางของอัลลอฮ์เพื่อให้ศาสนาของพระองค์สูงส่งเนี่ย นะครับ โลกทุกวันนี้ไม่ว่าจะเจริญก้าวหน้าไปสักขนาดไหนก็ตาม สังคมเรายังต้องการการเสียสละ ยังต้องการการเสียสละจากพี่น้องผู้ศรัทธาอยู่นะครับ ไม่ว่าสถานการณ์สังคมจะเปลี่ยนแปลงไปสักขนาดไหนก็ตามดังนั้นขอให้เราเข้ามามีส่วนนะครับมีส่วนในญิฮาดฟีซะบีลิลลาห์ เสียสละต่อสู้เพื่อหนทางของอัลลอฮ์เพื่อให้พระดำรัสของอัลลอฮ์สูงส่ง นะครับไม่ว่าจะด้วย ทรัพย์สินเงินทองอย่างเดียว หรือว่าด้วยเรือนร่างอย่างเดียวหรือสองอย่างพร้อมๆกันเลยซึ่งถ้าได้สองอย่างพร้อมๆกันเนี่ยอัลลอฮุอักบัรความดีงามค่อยรอดความดีงามมันมากมายที่อัลลอฮ์จะมอบให้เขา และที่สำคัญเขาจะเป็นคนหนึ่งที่ ประสบความสำเร็จได้รับความสำเร็จครับ ครับพี่น้องที่รักทั้งหลายครับนี่ก็เป็นสาเหตุอีกประการหนึ่งเท่าที่เราศึกษาดูกันมาเนี่ยผมว่าแต่ละข้อแต่ละประการเนี่ย ไม่กล้าที่จะบอกว่าอันไหนสำคัญที่สุดอันไหนสำคัญกว่าแต่ว่าล้วนแล้วมีความสำคัญด้วยกันทั้งนั้นเลย ก็เลยคิดว่าอย่างนี้อย่างน้อยที่สุดเนี่ยสาเหตุที่ทำให้เราได้รับความสำเร็จ ผมว่าเรา ไม่ควรพลาดอย่างน้อยสักหนึ่งประการซึ่งตอนนี้เราได้พูดคุยกันมาถึง8ประการแล้วนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับในครั้งหน้าเนี่ยผมอาจจะมาสรุปอีกทีสรุปแบบสั้นๆว่าสาเหตุที่จะทำให้ได้รับชัยชนะความสำเร็จนี่มี อะไรบ้าง นะครับมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเผื่อว่าบางที บางคนอาจจะมีความสามารถมีศักยภาพทำได้หนึ่งอย่างบางคนได้ทำได้สองอย่างหรือบางคนอาจจะทำได้ทั้งหมดเลยอัลฮัมดุลิลละห์ซึ่งถ้าทำได้ทั้งหมดเนี่ย ค่อนข้างมั่นใจเลยนะครับว่าอันฟาลาความสำเร็จชัยชนะอันยิ่งใหญ่ไม่พลาดได้รับแน่นอนครับครับครั้งนี้คง ต้องจากลาพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์